ต่อไปเป็นปฏิโลมปุจฉาเปิดหนังสือไปที่หน้า249สันนิษฐานโสตาไม่เคยเกิด เป็นปัจจนิก2โลนะ สังทยะท่อนแรกแต่จักขากำลังเกิด เป็น อนุโลม การหนึ่งนะ สังทยะท่อนที่สองจักขาก็ไม่ใช่กำลังเกิดอันนี้เป็นปัจจนิกการหนึ่งละ เราเริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐานโสตาไม่เคยเกิดอย่าลืมว่าเป็นการสองปุคโล องค์ธรรมที่มาก่อนในปัจจนิก2โลเนี่ยก็คือสุทธาวาสสองขา แล้วก็ตามด้วยกมด คือภูมิที่โสตาเกิดไม่ได้ก็ต้องเป็นอสันสองขาอรูปสองขา จากนั้นสังทยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่จักขากำลังเกิด จักขากำลังเกิดก็ต้องเป็นสุทธาวาสขาเกิด สุทธาวาสขาเกิดขาเดียวนะกำลังเกิดไง ก็ต้องเป็นสุทธาวาสขาเกิดก็ดึงมาสุทธาวาสขาเกิด องค์ธรรมก็จะได้แก่อนาคามิผลบุคคลหนึ่งนะ ซึ่งกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิที่เรียกว่าอุปาทกณธรรมังคีของ รูปาวจระปัญจมฌานปฏิสนธิจิตหนึ่งเจตสิก30กามชกลาภ4กับสุทธาวาสภูมิ5ง่ายหน่อยนะนี่ก็องค์ธรรมใหม่เหมือนกันนะ องค์ธรรมใหม่ก็ควรทำการบ้านนะถ้าเป็นองค์ธรรมใหม่ๆเนี่ย มีแค่นี้หมวดแรกต่อไปหมวดหลังนี่ต้องการองค์ธรรมที่ จักขาก็ไม่ใช่กำลังเกิดเป็นปัจจนิกการหนึ่งจักขาไม่ใช่กำลังเกิด ก็ต้องเป็นกำลังตายในสุทธาวาส แล้วก็กมด ทั้งสองภูมิเลยเพราะเป็นภูมิที่จักขาเกิดไม่ได้ทั้งขาเกิดและขาตาย ก็ดึงมาสุทธาวาสขาตายนี่ กมดสองภูมิ ภูมิละสองขามาหมดเลยนี่ องค์ธรรมหมวดหลังนี้ก็เหมือนกับองค์ธรรมหมวดหลังของ อนุปุปัจจนิกคู่ที่ผ่านไปนั่นเองนะเพราะว่าเป็นในเดียวกันคือปัจจนิกกันไหน ถ้าเป็นในเดียวกันเนี่ยหมวดหลังของปฏิปุเนี่ยจะเหมือนกับหมวดหลังของอนุปุในเดียวกันนะ ก็ง่ายและทีนี้ วิสัชนาก็ง่ายเช่นกันสุทธาวาสขาเกิดกำลังเกิดในสุทธาวาสก็ต้องเป็นสุทธาวาสังอุปปัชชันตานังง่ายแล้วนะ ส่วนหมวดหลังก็เจอมาแล้ว เราก็ อ่านพร้อมกัน นะอ่านพร้อมกัน เป็นปฏิโลมปุจฉา ยัสสาวาปนายัตถาโสตายตนังโนปัจฉิทธาตัสสะตัตถะจักขายตนังโนปัจฉติติ หรือว่าโสตายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด จักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาสุตตาวาสังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะ โสตายตนังโนปัจฉิทธะโนจะเตสังตัตถะจักขายตนังโนปัจฉติ สุทธาวาเสปรินิพพันตานัง อสัญญาสัตตานังอรูปานังเตสังตัตถะ โสตายตนันจะโนปัจฉิทธะจักขายตนันจะโนปัจฉติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิในภูมินั้น โสตายตนะไม่เคยเกิดแต่จักขายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังปรินิพพานในสุทธาวาสภูมิ และบุคคลที่เกิดอยู่ในอสัญญาสัตตภูมิอรูปภูมิในภูมินั้น โสตายตนะก็ไม่เคยเกิดจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิด องค์ธรรมของสันนิธานบทได้แก่อนาคามิผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนตมังคีของรูปาวจระปัญจมาฌานปฏิสนธิจิตหนึ่งเจตสิก30กามชกลาภ4กับสุทธาวาสภูมิ5และอนาคามิผลบุคคลหนึ่งอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในสุทธาวาสภูมิ ที่เรียกว่าภังคกนตมังคีของรูปาวจระปัญจมาฌานจุติจิตหนึ่งเจตสิก30กามชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับสุทธาวาสภูมิ5สุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิ กับอรูปภูมิสี่ องค์ธรรมของสันตยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น